สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboy
โย
วันนี้เรานัดรวมตัวกันในวันหยุดยาวที่หลายๆคนเขาไปหยุดกัน ซึ่งเรา
แล้วทำไมเราไม่หยุด
เที่ยวกันไงเราไม่มีใคร
ทำไมเราไม่หยุดอ่ะ
เราไม่มีใครคบกัน
เพราะว่าเราต้องขังอยู่ในนี้จ้า
อุ๊ย เราโดนที่บ้านส่งมาเรียนที่นี่
เนื่องจากพฤติกรรม
ดี
บ้านรับไม่ไหว
เนาะอ่ะวันนี้มาแล้วครับกับ trailer เรื่องใหม่เป็น Official Trailer ด้วยของปี 2022 เป็นแชมป์ปี 2022
แชมป์ในที่นี้คือนานที่สุด
เรื่อง
รอนานที่สุดเรื่องสุดท้าย
แล้วไหม
ใช่เรื่องสุดท้ายแล้วของ
นั่นคือ Home School นักเรียนต้องขังนั่นเอง
ใช่แล้ว
เนาะของพี่ฝนถูกไหมเรื่องนี้
ใช่แล้ว
แล้วก็จริงแล้ว Home School เป็นเรื่องที่เราวางไว้ใน bucket list เลยเนาะตั้งแต่เราเห็น
ถูก
เราใช่เราเห็น pilot แล้ว
เราอยากทำมากเราอยากดูเรื่องนี้มากแต่ว่าเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีเนาะว่าเอ๊ะผ่านช่องทางของ Prime มีช่องทางไหนการไหนเนาะที่จะแบบมา react recap กันได้ react ไม่ได้ recap หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอตกลงกันอีกทีนะครับแต่ว่าตอนนี้ Official Trailer มาแล้วไปดูเลยไหม
แล้ว
ใช่ครับ
จ้า
ลัน กันปะ
กัน
ว้ายนี่ไงเฮ้ย ไม่ใช่อนพพลนี่
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ตอนนี้พวกคุณอยู่ที่ Home School แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นี่ไงเสียงอนพล
คือบ้านของพวกคุณ
ในวันพรุ่งนี้จะมีการสอบเกิดขึ้นขอให้ทุกคนเตรียมตัวมาให้พร้อม
เชี่ยสอบอะไรอีกวะ
พวกคุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ เพื่อให้คุณสอบผ่าน
การสอบกำลังจะเริ่มต้นขึ้นใน 3 2
ว้าย
สอบอะไร
มีนักเรียนทำผิดกฎและจะต้องได้รับการลงโทษ
หนูนะ
จะทำเป็นหนึ่งขอโทษแล้ว
ไม่คิดว่ามันแปลกอะ
ทุกอย่างสำหรับที่นี่มันก็แปลกอยู่แล้วนะ
โฮมสคูลก็ไม่ต่างอะไรกับคุกเลย
ต่อไปนี้จะไม่ถามอะไรทุกคนอย่าพูดเข้าใจไหม
หลักสูตรบ้าๆแบบเนี้ยกูไม่เอาด้วยหรอก
ที่โฮมสกูลมีแต่เรื่องลึกลับเต็มไปหมดเลย
นักแสดง
นี่เรื่องอะไร
เรากำลังตามหาพี่ชายเราอยู่มันเป็นจุดประสงค์ที่เรามาเรียนที่นี่
รันเจน4น่ะเหรอ
เราว่ามาสเตอร์จะต้องรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
คุณยืนดูอะไรอยู่มากี้
มาสเตอร์จำได้หรือยังคะว่าใครอยู่ในป่ากับมาสเตอร์ในคืนนั้น
อุ้ย
ผมอยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่โฮมสคูลกำลังจะสอน
วันๆสมองมึงมีแต่เรื่องผู้ชายเหรอวะ
พวกเราก็มีกันอยู่แค่นี้ถ้าไม่ให้เอากันเองจะให้ไปเอากับใคร
ผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเริ่มต้นความยากให้มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ฟูจิพอแล้วฟูจิ
กูรับไม่ได้ว่ะพวกเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเว้ยกูไม่มีทางอยู่ที่นี่หรอกวิ่ง เด็กๆพวกเราเลยแก
ยินดีต้อนรับ
โอ้ย
สู่โฮมสกูล
dark มากเลยอ่ะ
นั่นดิ
สุด
แล้วมันดูแบบซีรีส์ต่างประเทศอ่ะ
ใช่
ดูน่าดูมากเลยอ่ะ
น่าดูจังเลยอ่ะ เฮ้ยจาก teaser เราคาดเดาอะไรได้บ้าง
ไม่รู้จะเดาอะไรเลยอ่ะ
เออเดาไม่ได้เลย
ไม่รู้จะเดายังไงเลยอ่ะ
ไม่รู้
คือตอนแรกเรามีความรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเด็กที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
เออ
มารวมกันแต่แบบพอดูไปดูมามันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
เออ
ตอนแรกอ่ะถ้าเราพูดกันภาษาชาวบ้านตอนแรกเราคิดว่าเป็นโรงเรียนดัดสันดาน
อืม
แต่ดูแล้วมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เออ มันคือการเอาพี่เอาน้อง มาตามหา เพราะว่าอย่างกันอย่างเงี้ยแสดงว่าจะต้องเป็นเจนก่อน
เป็นรุ่นก่อนเนาะ
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็น้องมาตามหาพี่ชายอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย
อาจจะหายไปยังไงก็ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วดูที่เขาสอบดิที่เขาบอกว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้สอบผ่านแล้วทำไมต้องตีกันด้วยอ่ะ
ก็แสดงว่าบททดสอบมันไม่ใช่เรื่องของ academic ไงไม่ได้เรื่องของการเรียนรู้ไงแต่มันอาจจะเป็นเอาตัวรอดแล้วต้องเอาให้รอดอะไรเงี้ย
โหฉากได้เหมือน Battle Royale เลยอ่ะ
พร้อมตีพร้อมตายอ่ะ
สีเอย feeling เอยอะไรเหมือนซีรีส์ต่างประเทศเลยเนาะเหมือนซีรีส์แบบ
ใช่
ที่เขาฉายตามเน็ตฟง Netflix อะไรอย่างเงี้ยแบบดีอ่ะ
ฉากวิ่งเข้าป่าฉันคิดว่า Hunger Game เธอ
เออดูดีมากเลยอ่ะ
แล้วพี่อินบูโดกันคืออะไรอ่ะ
ดาราเยอะนะเอาจริงๆนะคือรุ่นใหญ่ก็เยอะ
นะน่าจะเป็นมาสเตอร์ที่ ในรุ่นของกันป่ะรุ่นของน้องกันแน่เลยอ่ะที่ไปโดน
แล้วความจำหายจำอะไรไม่ได้อย่างนี้เหรอ
อะไรแบบนี้ แต่ก็น่าจะเป็น master อยู่ในนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะดูดี master มีหลายคนมากเลยนะที่โรงเรียน
หรือไม่ก็ เห็นถึงความผิดปกติก็เลย against กับระบบ
อืม
ก็เลยอาจจะต้องโดน ใช้ระบบคาถา deviate ตึ้งดึงความจำออกไป
เออหรือเปล่า
หรอ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอีโรงเรียนเนี้ยมันสร้างมาเพื่ออะไรไง
เออ
นะตอนนี้คือเรายังเดาไม่ได้เลยว่าโรงเรียนเนี้ยมันมีมาเพื่ออะไร
ใช่มันต้องรอ อืม
แต่ถ้าเกิดถ้าคำโปรยสมัยก่อนที่เราจำได้นะก็คือ ส่งบุตรหลานของท่านที่ท่านไม่ต้องการมาไว้กับเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะ
เออ เพราะตอนนั้นเราก็จะคิดว่าโรงเรียนดัดสันดานนั่นแหละตามที่อนบอก
เออเราเลยคิดว่าเป็นโรงเรียนแบบเด็กเกเรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยส่งมาอยู่ที่นี่อะไรแบบเนี้ยแต่ดูแล้วมันไม่ใช่แล้วว่ะ
อยากดูอ่ะ
เออยิ่งดูยิ่งอยากดู แล้วดูเห็นซีน
คือดูไทม์
ซีนหนึ่งมีชิมอนที่แบบมันนั่งอยู่ตรงมุมห้องอ่ะเหมือน
เออ
เขาเป็นโรคอะไรสักโรคหนึ่งอ่ะ
เออ
กลัวที่แคบอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่
เป็นได้
แล้ว คือตอนฉากแรกอะตอนที่เราดูตอน pilot อะ น้องกันต้องวิ่งมาเจออนพพลใช่ป่ะ แล้วมัน
อืม
ใช่
ล้มลงไปอะแต่เนี้ยกลายเป็นพี่ชลัดมาจับไว้ถูกไหม
เออเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเมื่อกี้มองหน้าไม่ชัดนะว่าเป็นใครอ่ะแต่ถ้าให้เดาก็คือน่าจะเป็น
อืม
พี่คนนั้นอ่ะ
พี่ชลัดเออ
อืม
ฉันกลัว
แล้วดูพี่ซินดี้ดิคุณน่ากลัวแล้วหน้าหน้าซินดี้หน้าโหดมากเลยนะ
อะไรนี่ งงนี่ พี่ซินดี้วันว่าเราว่าดู F4 นะโหดแล้วเจอเวอร์ชันนี้คือ สวัสดีค่ะ
<laughs> จริง
จริง
พร้อมวิ่งเลยอ่ะ
แต่เวอร์ชันนี้พี่ซินดี้ไม่ได้แต่งแดงแล้วนะ
เอาขาวดำ
เออแต่เพราะตอน pilot มันสีแดงเนาะ
ใช่
อืม
โหแล้วแบบเยอะมากเลยนะแบบนักแสดงเยอะมากอ่ะ
จริง
ใช่ขนมาเกือบครึ่งค่ายแล้วอ่ะ
อยากดูอ่ะ อีกสามเอ๊ะวันที่6ใช่ไหม
วันที่6
วันที่หก
โอ้ย3 วันเองเนาะ
วันอังคารป่ะ
ใช่ เอ้ย9วันศุกร์
เก้าอ๋อเก้าศุกร์หน้า
ต้องขังติดตามชม HomeSchoolSeries ในต้องขัง ทุกวันศุกร์ที่พรามเริ่ม9มิถุนา
แล้วมัน แล้วมาตอนเที่ยงคืนด้วยป่ะรู้สึก
ใช่ใช่ก็คือนับข้ามวันปุ๊บมันคือปล่อย
ใช่
release ไง
อืมมา
ใช่
ตอนเที่ยงคืน
เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนประจำทางเลือกใหม่ที่ตั้งอยู่กลางป่าทุกๆ3 ปีจะมีการคัดเลือกนักเรียนเข้ามารุ่นละไม่เกิน13 คน
โอ้3 ปีรับครั้งหนึ่งด้วยแสดงว่าต้องจบก่อนนะดิ
เออ ต้องจบแล้วค่อยรับรุ่นใหม่
เด็กต้องจบก่อนแล้วค่อยรับใหม่
อืม
โอ้โห เป็น เอางบมาจากไหนวะโรงเรียนเนี่ย
<sighs>
อะไรอ่ะ
เออแล้วยิ่งขนาด
อยากรู้เรื่องอ่ะ
เราไม่รู้เรื่องเนาะเราดูเราไม่ใช่ไม่รู้เรื่องดิเราประติดประต่อเรื่องไม่ได้เพราะว่าตัวอย่างมันก็มีให้เราดูแค่นี้เนาะ ยิ่งทำให้เราอยากดูที่เป็นตัวจริงๆตัว่เป็นไง
อืม ใช
ว่ามันเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยอย่าง
เท่าที่รู้ค่าสมัครพามไม่แพงนะแต่ประเด็นคือเราจะ react พร้อมกันยังไง
เรา
ไอเรื่องสมัครพรามไปดูอะสมัครพรามไปดูแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
เออแต่เราจะ react ยังไงวะ
มันทำ react ได้ไหมด้วยหรือเปล่าก่อนอันนี้เราไม่รู้
โอ้ ติดต่อเดี๋ยวติดต่อเจมดีกว่า
อืม
ว่า จะทำอะไรยังไง
ได้
เออว่าเราทำได้ไหมเราอยากดูเนี่ยเราอยากดูยิ่งอยากดู
เออ เออ อยากรู้ถ้าไม่งั้นก็ต้องกลายเป็นว่าต้องไปนั่งดูกันเองเงี้ยเหรอแล้วมัน
ขึ้น
recap ว้าไม่มัน
เออมันไม่มันน่ะ
ต้องดูพร้อมกัน
เออแต่ใดๆก็แล้วแต่อย่างที่เราบอกว่าเรื่องนี้นักแสดงเยอะมากเพราะฉะนั้นเมนใครบ้างมาขายกันด้วยนะจ๊ะ
ต้องดูพร้อมกัน
ใช่ก็ที่เราเห็นนะมีน้องการมีชิมอนมีดิวมีนานิ
เออ
อยู่มีนานี้
มีเอเจเจเจ
อืม อืม
แล้วก็มีน้องเลิฟ
อืม
อืม
มี
มีเค
น้อง น้องฟิล์ม
มีเค น้องฟิล์ม
มีเคมีฟิล์มมีเจนเย่
เออ
มีปะแปง
มีพี่ขิง
มีปาแปง
มีน้องพี่ขิง
อืม
มีพี่ขิงใช่แล้วก็มีเจมี่มีเจมี่ด้วย
มีอาตู
ใช่
เยอะเธอมีวิวด้วยมีวิวด้วยมีวิว
อาตูใช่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 
น้องอินดี้ด้วยนะ
มี
เออมีอินดี้ด้วยใช่
รู้สึก
เออ
ใช่โอ้โหเยอะเธอ แล้วก็รุ่นใหญ่ก็แบบเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ คุณอาพลพี่ซินดี้พี่
เนาะ
เออ
ชลัดพี่อินบูโดกันที่เราเห็นกันมาแล้วเนาะอู้
ใช่
จุก
จุกแน่นอน
น้องมาสเตอร์ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยน้องโชคดีแล้วนะน้องนักแสดงอ่ะ
ถูก
จริงแล้วเจอรุ่น
เออ
ได้มาเล่นกับ
ใหญ่ที่แบบรุ่นใหญ่
เล่นกับเบอร์
เออ
จริงๆอ่ะ
ใหญ่สุด
เล่นเบอร์เล่นกับรุ่นใหญ่เบอร์นี้อะกับแต่ละคนเนี่ย
อืม
ๆอืม
ฝีมือไม่ต้องห่วงอ่ะ
ใช่แล้วปาแปงเธอเป็นครูอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ได้แน่นอน
เป็นครูดีหรือครูร้ายก่อนเอาดิ
อืม ดูแววแล้วก็คงไม่รอดแล้ว
น่า
<laughs>
ตามนั้น
จะเป็นคนดี
อืม
<laughs> แล้วก็ที่ดูแล้วเห็นแบบแบบเคก็น่าจะเป็นคนดี
ดีก็ได้ อืม
<laughs>
เจนเย่ก็จะเป็นคนดี <laughs> ที่ดูเร็ว
<laughs>
ก็เนาะมากคนมากความหลากหลายครอบครัวก็มารวมกันมันก็อาจจะ
ๆเออ
แต่ละคนเนาะนิสัยใจคอการเลี้ยงดูไม่เหมือนกันแล้วมารวมกัน
ถูก ใครจะรู้บางทีเราอาจจะเดาจาก trailer พวกเนี้ยพอถึงเวลาเป็นจริงแล้วอาจจะอ
ใช่ อืมบุคีลิกดูแรงไง
กคนละ character เลยก็ได้น
อ่
เออ
ะ
า
character ดูแรงแต่จริงๆแล้วจิตใจดีไงอะไรอย่างงี้
แล้วตอน AJJJ ด่าแล้วคือไม่รู้ว่าด่าฉันหรือเปล่า
อืม อุ้ย
มีแก
คูปาเลยอีแกไอ้แกเหรอ
<laughs> ว่ามีแก
<laughs> สะดุ้งเลยก็สะดุ้งกับคำนั้นเลย
เออกำลังพูดอยู่อุ้ย
เออ
<laughs>
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองติดตามกันแล้วกันนะครับว่า Home School นักเรียนต้องขังจะเป็นยังไงนะแล้วก็สามารถทำ React ได้หรือเปล่านะครับแต่แน่นอนถ้าทำ React ได้ Channel Fanboy สัญญาว่าเราจะมาแน่นอนนะครับ
ครับ
แต่นะครับ
โอเคสำหรับ Official Trailer นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคอนเทนต์หน้านะจ๊ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บา
บาย
ย
บาย